สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แบมค่ะ
แดนครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับศิลปะลัทธิหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ
ลัทธิ Neo-impressionist นั่นเองครับ
ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
จิตรกรรมในแบบ Neo-impressionist คือจิตรกรรมในลักษณะนี้ใช้เพียงปลายพู่กัน ลัทธิ Neo-impressionist เริ่มมีบทบาทหลังจากศิลปะแบบ Impressionist ลดบทบาทลง โดยผู้นำของลัทธินี้คือเซอรากับซียัก แนวคิดในการสร้างศิลปะแบบ Neo-impressionist มาจากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแสง ซึ่งเป็นอนุภาค เป็นที่มาของงานเขียนในลักษณะการแต้มเป็นจุด โดยการใช้สีในการเขียนงานจิตรกรรม จะไม่ใช้วิธีการผสมสีบนจานสี แต่จะใช้วิธีการแต้มสีที่ปลายพู่กันสีหนึ่ง แล้วไปแต้มกับอีกสีหนึ่ง แล้วจะได้สีที่ผสมกันในสายตาของผู้ดู วิธีการดังกล่าวเกิดจากแนวคิดที่ว่า การผสมสีในดวงตาจะได้ความสว่างสดใสมากกว่าการผสมสีบนจานสี
ลักษณะของวิธีการเขียนงานจิตรกรรมจะเขียนโดยการแต้มเป็นจุดขนาดเล็กด้วยสีที่สดใสและไม่มีการเกลี่ยสี จึงถูกเรียกว่าลัทธิจุดสีหรือ Pointillism ศิลปินที่มีชื่อเสียงในลัทธิ Neo-impressionist ฌอง ปิแอร์ เซอรา ศิลปินชาวฝรั่งเศส ผู้คิดค้นลัทธิ Neo-impressionist ในปี 1884 เซอราเริ่มเขียนภาพผลงานชิ้นเอกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขามากที่สุด คือภาพ A Sunday Afternoon on the Island of La Grande Jatte แสดงบรรยากาศของชนชั้นกลางชาวปารีสที่พักผ่อนบนเกาะลาคองแชตในแม่น้ำแซนที่มีทิวทัศน์สวยงาม โดยเน้นไปที่ภูมิทัศน์ของสวนสาธารณะแห่งนี้อย่างพิถีพิถัน ใช้เวลาในการเขียนภาพนี้ถึง 2 ปี
พอล วิกเตอร์ ซียัก ซียักเป็นจิตรกรชาวฝรั่งเศส เขาได้แรงบันดาลใจจากการเข้าชมนิทรรศการจากจิตรกรรมของโมเน่ และได้รับคำแนะนำในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากโมเน่ เขาเริ่มผลงานตามแนวลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ทันที ต่อมาเขาพบกับคลอสและเซอรา และแลกเปลี่ยนทัศนคติทฤษฎีทางศิลปะ ทำให้ซียักเปลี่ยนแนวทางเข้าสู่ลัทธิ Neo-impressionist ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เขาคือ พอร์ต มาร์เซย์
อองรี เอ็ดมอนด์ คลอส ศิลปินชาวฝรั่งเศส ในปี 1884 คลอสร่วมก่อตั้งสมาคมศิลปินอิสระ ที่นั่นเขาได้พบกับเพื่อนศิลปิน Neo-impressionist รวมทั้งพบกับเซอราในที่นี้ด้วย ผลงานของคลอสเป็นลักษณะของ Pointillist โดยมีจุดเล็กๆ อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ชิดและสม่ำเสมอ ใช้พู่กันที่กว้างและเป็นบล็อก ทิ้งพื้นที่เล็กของผ้าใบเปลือยไว้ระหว่างจังหวะพื้นที่ผิว ที่เกิดคล้ายกับโมเสส ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาก็คือ Les Plaques de Saint-Clair ภาพนี้มีชื่อว่าต้นไม้ยามเช้า เกิดจากบรรยากาศยามเช้าที่สดชื่นของชนบท เราจึงอยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้เป็นภาพวาด เผื่อวันข้างหน้า เรากลับมาดู เราจะได้สดชื่นเหมือนกับภาพนี้อีกครั้งค่ะ
ภาพนี้นะครับ มีชื่อภาพว่า ดอกพุทธรักษา เป็นดอกไม้บริเวณแถวบ้านผมเองครับ ซึ่งผมมีความประทับใจและอยากเก็บความสวยงามของดอกพุทธรักษานี้ไว้ แม้มันจะเหี่ยวแห้ง แต่ภาพแห่งความประทับใจของผมก็ยังคงอยู่ตลอดไปครับ
และผลงานของพวกเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย